สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ก็เป็น K125 นะครับ ก็ตัวนี้สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้เลยนะ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถของ พี่ชายนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ก็เป็นรถ ชื่อของเขาเองเลยนะ คันนี้เป็นรถที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ ตลอดอยู่แล้วนะ ก็คือสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าได้สภาพเดิมๆมากเลยนะ สภาพสวยมากเลยนะครับภาษี69นะครับ แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะตัวนี้ ผมดูแล้วนี่ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยคันนี้นะฮะ คือใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ ใครที่ ผ่านมาสุพรรณหรืออยากจะมาดูรถเนี่ย พอรถ คันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณนะ ก็สามารถที่จะมาลองขับนะครับ แล้วก็ นัด มาดูรถมาลองขับ ว่า อาการเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงสามารถที่จะมาลองขับกันดูได้เลยนะครับ นี่ดูสภาพตัวรถนี่นะ เดินเบานิ่งๆนะครับคันนี้ ตั้งแต่ผมขาย K125 มาผมว่าคันนี้สภาพสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเล่มโอนนะครับรับประกันการโอน 100% นะ โอนได้แน่นอนนะครับคันนี้ ยังไงก็ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรก็จะทิ้งเอาไว้ ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับ